เชื่อมจริงๆนะ
เชื่อมจริง
โอ้
นี่
โอ้เดี๋ยวว่ากันนั่น อันนี้ฝีมือบ่ ป้า ผมดูอยู่เมื่อกี้แหม
เนี่ยให้เบิ่งเลย
ฮะ เปิดแกคือฝีมือเถอะไหนเชื่อมให้ผมดูหน่อย
ชายใหญ่ไปขุดมาจากไหนไม่รู้
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
เดี๋ยวผมอยู่ทางนี้ดีกว่า
ชายใหญ่เขาได้ช่างเชื่อม นะครับ เชื่อมฝีมือครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ
โอ้แต่หัวเชื่อมข่อยยังไม่เคยจับอยู่แหม แกเชื่อมกับพระอู้ใหญ่เฉยไหมเนาะ
จับจะบ่วงจะเบ็ดก็พอแล้ว
เออ อู้ช่างเชื่อมไหม เดี๋ยวพามาดูช่างเชื่อมอู่ชายใหญ่นะครับ <laughs> ผมอายเลยเลยผมยังไม่เคยจับหัวเชื่อมอยู่แหมแกแล้วว่าเชื่อมกับบ้าวะนี่แหม โอ้สุดเกิน
ดูกันตาย
ฮะ โอ้ข่อยต้องไปเรียนเป็นวิชาครับลูกน้องแกแล้วนี่ อู้ช่างเชื่อมสุภาพสตรีด้วย อู้ไปเรียนมาจากไหนครับนี่
หัดกับพ่อค่ะ
หัด
หัดกับพ่อค่ะ
ช่างแก้วนะ ไหน
ช่างยศค่ะ
อ๋อ
สว่าง
มาหัดอยู่นี่นะ
หัดอยู่อู่อำพันค่ะ
อ๋อหัดมาจากอู่อำพัน อู่แสดงว่าทำเป็นช่างเชื่อมนานแล้วบ่นี่
2 ปีแล้วค่ะ
โอ้ หัดเชื่อมมา2 ปีแล้ว แล้วก็มาเชื่อมอยู่นี่ประจำเลย
ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาอยู่นี่นานยัง
ประมาณ4 วันแล้วค่ะ
อ๋อไม่เพิ่ง
วันจันทร์ค่ะ
อ๋อเพิ่งมาอยู่นี่ได้4 วัน โอ้
เคยมาแล้วนะคะ
อ๋อเคยมาแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่งมาทำงานนี่4 วัน โอ้แน่นอนเถอะวะ โอ้แน่นอนโหด เชื่อมให้แกทำงานครับ โอ้ทุกคน ดูครับ เฮ้ย บอเดี๋ยวดูช่างเชื่อมก่อน <laughs> เอาเบิ้งซื่อแหม เออ
ฝีมือ
คุณน่ะ แม่งแกหูจักเฮ็ดพร้อมบ่
นี่จานเป็นไหน
ฮะ
เขาเฮ็ดจังซี่
แม่นบ่
ถ้าตัวนั้นบ่ได้จังซี่
ข่อยจะจับลูกหมูซื่อข่อยก็สั่นบ่แห้งล่ะ
ป้ายเอา
แม่งแกเชื่อมมันนี่เฉยไหม อันนี้เขาเอิ้นหยังเชื่อม CO2 บ่
CO2
<laughs> แต่หัวเชื่อมทูบซึ่งก็ยังหมูจะเชื่อมอยู่
แค่ว่าเขากับฉลาดได้เขามีแนวปลอกแขนตรง
มีปลอกแขนอย่างดีนะครับ
นั่นแหละ
ป้องกันไฟไหม้
safety อย่างดีน่ะ
ธรรมดา
โอ้
ช่างมืออาชีพครับต้องแต่งตัวเรียบร้อยมาตรฐาน
เนาะ
ดู
แม่งแต่เชื่อมแกบ่อยากงามเนาะ
รองเท้าแมทด้วย
ดูวิธีการเชื่อมนะครับมือจะนิ่งนะครับนี่จะเป็นช่างเชื่อมสุภาพสตรีนะครับทีนี้
เดี๋ยวให้เจ้าพัด
ยังไม่ถอดหน้ากากนะครับเป็นคนสวย
เดี๋ยวให้เจ้าพัดเป็นคนพากันเบิ่งเอา
เป็นคนสวยน่ารัก
ไหน
คนสวยน่ารัก โอ้แกเอาจริงเลยแกเชื่อมมาสอง
เบิ่งนี่ครับดูเขาวัด
แกเชื่อมมาหลายปีเลยนี่
ระยะรอยเชื่อมให้เลยครับ เขาจะ mark ให้เลยเชื่อมแค่นี้แค่นี้ วัดเป็นระยะเลยครับ
โอ้ข่อยสิบ่ไปนอนไห้บ่อยู่ไกลเรานี่ แสบตาเด้นี่
มาตรฐานมาก
โอ้
เรียบร้อย
ขยับ
ถ่ายเขาไลฟ์
เดี๋ยวเบิ่ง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 มันเชื่อมแกก่อน แม่งล่ะ
มันถ่ายกันหลายเทื่อหรอ
แม่นบ่โอ้
เออ เป็นอาจารย์
เบิ่ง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 
ดูฝีมือ
ฝีมือมาก
โอ้กล้องไหม ว้า กูบันหานแล้ว
ไปโอเคเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
ครับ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 
โอเคครับผม
ครับผมครับ
ครับ
ต่อ
โอ้ ฝีมือมาก
เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อนแกชื่อหยัง แม่งช่างเชื่อมแกไหม ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะมีช่างเชื่อมไปแบบนี้อ่ะเอาดีๆดิ
<laughs> ผมรู้ตั้งนานแล้วแต่เมียผมไม่ให้มาถ่าย
อ๋อหูทางนั้นแต่เมียไปมาโอ้เรียบร้อยชื่ออะไรครับ
ชื่อฟิล์มค่ะ
ฮะ
เชื่อจริงเหรอ
ฟิล์มค่ะ
ฟิล์ม
ฟิล์ม
อายุกี่ปีแล้ว
20 ปีนี้ค่ะ
20 ปีนี่
ของโน่นคนที่เฒ่าตายนี่30แล้วยังเชื่อมเป็นอยู่โอ้ยตายแล้ว
โอ้ 20 ปี โอ้โคตรเก่งเลยแกเก่งมากเลย
สวยมากยอมรับเลย
อ๋อเดี๋ยวให้แกทำงานครับอายุ20 ปี
20 ปีครับ20 ปีบริบูรณ์ เชื่อผม
เดี๋ยวผม รอด เดี๋ยวว่ารอด
เชื่อผม
เชื่อผม เกมครับไปหอดบ้านหัวข้อขาดเลย เดี๋ยวดูแกเชื่อมครับเอ้งแกชื่อฟิล์มอายุ20 ปีครับ แกเป็นช่างเชื่อมนะเอา เออแกเชื่อมสายดินเชื่อมยัง
รู้ไหม
เออแกยังเก่งไหมผู้ดำ
จะลองมึงอะ
ทั้งวันนี้เชื่อมทั้งวันเลยบ่
ใช่ค่ะ ก็ <laughs> ก็จะรอให้พ่อประกอบให้แล้วก็
อ๋อแล้วที่แต้มนี้ก็ให้พ่อแกมา mark ให้บ่ นี่ไหมที่
ก็
mark จุดไว้งี้ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็ไล่เชื่อมตาม
บางครั้งถ้าหนูว่างหนูก็ช่วยด้วยค่ะงานนิดๆหน่อย
อ๋อ โหแต่แกเชื่อมเป็นแกถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ แม่งแกอายุ20 ปีนึงไหมแกมาเป็นช่างเชื่อมเฉยเลยอะ
มันจะฟังกินเขาอีกทีนะ
โอ้ยยอมรับว่าแกเก่งไหม ผมเชื่อมมาเปลี่ยนในผู้ดำผู้ดำเคยเชื่อมมาเนี่ยหัวCO2
ที่ฝ่ายเนี่ย
แต่ผู้หญิงแหมจะว่า เออ <laughs> ช่างเชื่อมประจำอู่ชายใหญ่ครับโอ้แน่นอนดีครับ เราต้อง ไม่ไอ้ที่เราถ่ายให้ดูนี่ดูความสามารถของแกครับ โอ้แกเก่งโคตร นี่แหมผู้หญิงแหม โอ้ ยอมรับในความสามารถของเขาครับทุกวันนี้ไม่ต้องแบ่งผู้หญิงผู้ชายครับทำได้เหมือนกันหมดเท่าเทียมกัน แกเก่งแกเก่งมากเลยนะ ไม่ต้องว่าผู้ชายคนอื่นหรอกผมเนี่ยผมยังไม่เคยจับเลยหัวเชื่อมเนี่ย โอ้ นี่ครับ เราให้ดู โฟกัสที่เรื่องงานฝีมือของแกแล้วกันเนาะเรื่องส่วนตัวเราพอแล้วครับเราไม่ถามต่อ ดูครับพอเชื่อมแล้วแดงข้างบนเลย
ขึ้นเลยนะ
โอ้
ขึ้น
แน่นอนเลยวะ
ฟังเคาะ
คุณนะ เออเฮ้านี่เชื่อมเคาะเคาะเชื่อมอยู่แล้ว <laughs> โอ้ คุณอ่ะ สุดจัดประหลัดบอก เบา ถ้าเจ้าสิกลับบ้านกลับก่อนเลยเด้อคอยเบิ่งงานเชื่อมก่อน โอ้ โอ้ เนี่ยสุดยอดเลย แล้ว อันนี้ขึ้นกระบะดำดินนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะดำดิน ขึ้นโครงแล้วแกก็เนี่ยครับมาไล่เชื่อม เป็นงานเชื่อมเหล็ก CO2 ครับ นี่ตู้เชื่อมเขานี่ โอ้แกขึ้นแน่นอนครับ ผู้ดำอยากอายเลย <laughs> ตอนเงาเงเลยยอมแพ้ครับโอ้ พูดอ่ะ เอาที่ล่ะจะว่า <laughs>
เอาหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะ กระทะ
นั่นเลย
อ๋อ ใส่หน้ากากเชื่อมงี้ตอนเย็นมันเจ็บตาไหม
ไม่ค่ะก็ป้องกันแต่ถ้ามองแสงเชื่อม ตรงๆเลยก็จะแสบ
นี่ถ้าใส่แบบนี้ไม่เป็นไร
ค่ะจะแสบก็ตอนเชื่อมค่ะเพราะว่าโดนควัน
อ๋อแต่ตอนแต่เราใส่หน้ากากอยู่ไม่เป็นไรแค่แสบควันเข้าตานิดหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ แน่นอนเถอะวะ <laughs> โอ้ แกเพิ่งมาทำงานได้ไม่กี่วันครับ แต่แกมีประสบการณ์เชื่อมมาจากก่อนจากนี้แล้วหลายปีอยู่ เถ้าแก่อูนี้ก็เข้าใจไปหาช่างเชื่อมครับโอ้ ผู้หญิงซะด้วย <coughs> อ่ะยอมรับว่า เป็นผู้หญิงที่เก่งมากครับ เชื่อม CO2 ด้วยแล้วช่างเชื่อม ผู้หญิง อายุแค่นี้ครับ หาที่ไหนมีครับ <laughs> โอ้ยอมรับครับยอมรับ อ่ะโอเคครับผมก็ เดี๋ยวให้เขาทำงานแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้ ฝากติดตามผลงานน้องเขาด้วยครับ อายุ20 ปีครับ เก่งมาก สุดยอด